ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะฮะพวกผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่ในเกมของ Roblox นะครับผม ใน map ที่มีชื่อว่า The Camera vs Bathtub War นะครับผมมาไปดูกันว่าจะสนุกแค่ไหนก็ไปดูกันเลยนะครับผมไป ตอนนี้ผมเราก็อยู่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเกมนี้ครับผมก็จะมีให้เลือกสองฝั่งนะ ฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งของ Cameraman อีกนึงก็เป็นฝั่งของแบบเอ้ยอะไรนะ Skibidi Skibidi อันนี้ครับผม Toilet Man นะฮะก็เป็นแบบอ่าพวกตัวส้วมแมนอะไรแบบเนี้ยเราก็จะได้ฝั่งแคมเมล่าแล้วกันนะครับผมตอนนี้ครับผมเราก็อยู่ฝั่งของแคมเมล่านะนะนี่ก็จะมีให้ตัวฟรีอะไรแบบเนี้ยเออดูดิเยอะมากเลยนะโอ้ยมีแต่ตัวแบบ เอฟ เอฟ โลพันห้าร้อยคิวโอ้ยตัวโคตรใหญ่ด้วยอ้าวอุ้ยนี่ตัวโคตรใหญ่อ่ะอุ้ยใหญ่มากขายโลด้วยนะผมขายเป็นโลแล้วก็ขายเป็นแบบเอ่อไงล่ะเต้นอ่ะ
มีรถด้วยเหรอเดี๋ยวอ่ะอีโคตรเท่โดนเฮ้ยเป็นเลเซอร์เป็นจรวดมั้งเอออุ้ยเฟี้ยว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 ตัวใหม่ใช่ไหมอัปเดตเปล่าไม่โตไม่ได้จะได้แปดสี่
ไปดูฝั่งของอ่า Bathtub กันบ้างนะครับผมปึ๊บนี่ไหนดูเซอ้าวก็มันเท่นะเฮ้ยตัวนี้ก็เท่เลยดิเท่ตรงนี้ด้วยโอ้ยยัดแค่ผมชอบปืนมากเลยดิสองตัวเนี้ยเฮียปืนโคตรสวยเย็ดมือว่ะเดี๋ยวอันนี้มันเยอะพวกนี้ก็อยู่ Bathtub เหรอโอ้ผมไม่ค่อยดูอะไรแบบนี้นะฮะก็เลย
Nice.
ไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับอะไรแบบอุ้ยเจ็ด
Oh my god! Wow!
ดูนะผู้ชมอุ้ยโคตรใหญ่ไอตัวนี้เท่สุดละเออตัวเนี้ยชอบเดี๋ยวเนี้ยเป็น อี พี แรกเดี๋ยวเราผมจะมาเล่นฝั่งของแคมเมราก่อนอ่าถ้าใครอยากเห็นคลิปต่อไปเกี่ยวกับ Bathtub นะคอมเมนต์เลยนะจะให้พี่เล่นฝั่ง Bathtub จะเล่นเลยนะฮะเห็นฝั่ง Bathtub นะคอมเมนต์เลยนะพี่เล่นให้มาผมจะเริ่มตัวแรกก่อนแล้วกันตัวแรกผมเอาตัวแบบเท่ๆหน่อยนี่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 อย่างนี้ปุ๊บเฮ้ยเล่นไงวะโอ้แต่ skill มันน้อยมาก skill มีแค่ skill เดียวโอ้โหกูดาวโคตรนานดูดิมันบินได้ด้วย
Wow.
ว้ายไอ้ก็ Bathtub ไม่อ่าเดี๋ยวโดนทีเดียวตายเหรอเท่ประโยชน์อะไรวะเนี่ยโอ้มีแต่ตัวแบบว่าลักกักมีตัวรุ่นเหมือนเราไหมจ้องตายังเสี่ยวจังวะอือ
Nope.
ไม่โดนเย็นแค่มันหลบได้เออ เปลี่ยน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  เฮีย ตัวไม่โคตรกาก งานแปดสิบเก้าคิวนะครับผม ร้อยคิวอ่ะ น่าจะเล่นได้แค่ห้าสิบสามสิบ เอา อะไร ปล่อยเพื่อนเต็มแบบนี้ พูดแต่ครูดาวโคตรนานอ่ะ ถ้าเราโคตรโอ้ย ผมไม่ไหวละ แล้วไม่ไหวละ เดี๋ยวเติมแม่งเลย ตัวอะไรดี สว่านดีไหม ร้อยโล ห้าสิบ สองตัวนี้เติมอะไรดีวะ อืมร้อยเนาะว่าไม่ค่อย หนีดิ โอ้ ยัดเค ดู อุ้ย เดียวอ่ะอันนี้ทำไม่เสร็จหรอเข้าไม่ได้ เฮ้ย โคตรโหดอ่ะยากว่ะ Robux เรามีจำกัดซะด้วย อ่านชื่อแล้วกัน Ultimate Titan Camera Game Pass ก็จะเป็นของ อะไรอ่ะ อัปเกรดอัปเกรดทีวีฮีโร่ Game Pass เลือกยากว่ะ Ultimate แล้วกันนะผม อ่ะ เนี่ยตบมือกดไลค์คลิปนี้นะพี่อุตส่าห์ลงทุนเติม Robux เลยผมจริงๆอ่ะ Robux เนี่ยมันมีไว้สำหรับทำคลิปสาวและสแตนนะแบบซื้อชุดมาทำเลยเนี่ยไม่เป็นไร รีบเติมใหม่ ก็ น้องๆกดไลค์คลิปนี้ก็ทืบไลค์เยอะๆนะครับผมเดี๋ยวต่อคลิปต่อไปผมจะไปเล่นฝั่งของ Bathtub นะฮะก็ กดไลค์คลิปนี้นะเดี๋ยวผมก็จะเติมอีกซื้ออีกห้าร้อยโลฝั่งนู้นด้วยนะครับผมไป ไปเลยปั๊บ เออเจ็บหนักเลยห้าร้อย ไปเต้นโอ้ เจ๊แค่เป็นบีคือ อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย โคตรเท่คุณผู้ชมอุ้ยใครมาโอ้โหพ้นลำแสง What? What the fuck? เดี๋ยว อะไรวะตัวเดียวตายเหรอ เดียวสามคืออะไร สามคืออะไรวะ เดี๋ยว ทำไมเยี่ยมโป๊ เพื่อ ไททันคาเมล่ากัน โอ้ยมึงมึงยิงแรงไปเดี๋ยวเดี๋ยว เออเออเออพ่นพ่นพ่นอันนี้เป็นชิวอ๋อชิวสแลด คุบคุบคุบ ฝั่งเราฝั่งเขาวะ นั่นสิไปตีไม่เขาเลย ปืนเหรอ อะไรวะ ห้านะผม เจ็ด ไป บินได้ วู้ ชิว อ่า อยู่เว้ย ตีแตก เออพ่นพ่นโดนลูกอาจารย์ อ่า หาเรื่อง เราใช่ไหมผมไม่แน่ใจในทีมเราบ้างอ่ะ ไปก่อนมือ ยิงเข้าเหรอยิงเข้าเหรอทุบ ทุบอีกแล้วไหมทุบอุ้ยอุ้ยมันตีแรงจังวะ เฮ้ย ตัวเราเหมือนจะเก่งไหมเนี่ย ตายเรียบร้อยแตกไม่รู้ใครแตกนะฮะ เผามาแบบนี้ต้อง เผาสแลชทุบแตกชิวกันไว้ก่อน อันนี้ทีมใครวะเราใช่ไหม ด้านหลังเราเท่มากเลยละเอียดนะ โอ้ โคตรเท่อะ หลัง แตกไม่แตกทุกครั้งเดียวตายอะ ลงมาอีก แตกซะ คนไฟไฟไฟ โอ้ทุบ ยิงปืนปืนรอบสองแจ็คเก็ตบินขึ้น ไม่เอาเยโป้ไม่โชว์ ไปเยโป้ไม่เอา แตกแน่แตกแน่อุ้ย เดี๋ยววะ มาสิ อืม ตามไม่ได้น้องพี่วินตามน้องไปได้ ตายเอาอุ้ยแลกกันแลกกัน ตอนนี้นะผมแล้วก็มีประมาณเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดคิวแล้วนะว้าวคือว่าผมเล่นตัวแบบใหม่ๆได้แล้วนะฮะ เออพวกเนี้ยมันน่าจะปลดล็อกเยอะไปผมน่าจะเล่นปลดล็อกแค่ฝั่งขวานะผมตรงนี้นี่ สี่ห้าร้อยหกร้อยนี่ผมจะเล่นอันนี้ผมเจ็ดร้อยคิวนะดู ปึ๊บนี่ เนี่ย โคตรเร็วดิว้าวแบบเร็วมากมีท่าโจมตีท่าที่เสียดายอ่ะน่าจะมีปล่อยลำแสงได้สักนิดนึงก็ยังดีนะ เสียดายมากไปปุ๊บแตกนี่เป็นการโจมตียักษ์ใกล้เหมือน เนี่ยเห็นไหม เหมือนออเล่นหนีบอะปุ๊บ ไม่สิมันเหมือนออแล้วโถส้วมเหรอไม่โถส้วมฟาดเหรอ อ๋อ เห็นไหม ป๊อก แตกไอพวกตัวเริ่มต้นเนี่ยสู้เราไม่ได้แน่นอนนะพวกตัวฟรีอ่ะเราตีเดียวคือตายทุกตัวนะครับผม อ๋อแถมเราเร็วมากเลยดิ อุ้ยตายไปแล้ว เงี้ยว เจ๊เอ๋โอ้แตก <laughs> แล้วตัวเริ่มต้นอ่ะมีท่าโจมตีท่าเดียวเหมือนเรานะแต่ก็เบากว่าแล้วแล้วก็ช้ากว่านะครับผม นี่โจมตีตัวใหญ่ได้โอ้โหตีเข้านิดเดียวดูดิ เออมันตัวเริ่มต้นนะเจ็ดร้อยคิวเอง เล่นแป๊บเดียวนะเจ็ดร้อยคิวเล่นไม่นานนะครับผมเออเผลอๆตายไปแล้วตอนนี้ผมโอ้ยผมไหวไหมเนี่ย โอ้มีแต่ตัวแบบอลังการทั้งนั้นอ่ะ อืม ซานต้าตุยตูด ตัวนี้ตายไป แทงตูดจิ้มตูดแล้วถอย มุดเข้าไป อืมจะตายแล้วใกล้ตายแล้วจะตายจะตายฮะ เอาไปก่อน โอ้ยโอ้ยไปเรื่อยไปเรื่อยไม่ไม่ใกล้ไม่ได้ว่ะ อย่าโอ้โห เฮ้ย อืมจิ้มไป ตัวเล็กตัวน้อยเอาหมด แหมจุ๊บนี้เกือบแตกไม่โดนว่ะ อุ้ยอะไรมีเวลาด้วยเฮ้ย เวลาหมดเราจะเล่นได้เหรอคุณผู้ชมอันนี้ผมไม่รู้ผมรอก่อน มันคืออะไรอ่ะ สี่สิบวิ รอรอรอ ท่านผู้ชมว่ามันเล่นได้แน่เลยห้าสี่สามสองกี่ถึงปีใหม่จุดหัวเร็ว เล่นได้ใช่ไหม โอเคไม่ได้ มันจะเล่นได้ทีละตัวมั้งใช่ไหมเออสวัสดีปีใหม่ทุกคนกันด้วยนะฮะขอให้ปีใหม่เนี้ยทุกคนมีความสุขนะครับผมอ่าขอให้เจริญรุ่งเรืองถ้าเป็นน้องๆก็ขอตั้งใจเรียนนะครับผมอ่าขอได้เกรดสี่ทุกคนเลยนะฮะ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะฮะก็ถ้าใครอยากผมเล่น map อ่านี้ต่อก็คือเล่น map ของฝั่งของไอ้ Bathtub เนี่ยก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยพี่จะเล่นนะเดี๋ยวพี่จะมาทำคลิปให้นะครับผมเดี๋ยวขอดูก่อนว่ามันมีตัวอะไรเท่ๆบ้าง ซื้อตัวอะไรดีรอบต่อไปเอ้ไอพวกนี้ผมมันชินตาไปแล้วอ่ะ ต้องแบบตัวแบบนี้อ่ะเออแต่แบบร้อยสิบโลมันน้อยไปเออ เนี่ยพี่เมื่อกี้ยังบ่นอยู่เลยว่าไม่ไม่มีไม่มีตังค์โอ้โห มันน้อยไปอ่ะเออตัวมันเดี๋ยวไม่เก่ง ถ้าที่ดูมาเนี่ย เห็นตัวตัวเดียวอ่ะที่พี่หลักห้าหลักเกินห้าร้อยอ่ะนี่ได้งบสักห้าร้อยโลอ่ะเออ ยังไม่พร้อมที่จะเติมใหม่ แต่ก็ Robux เราก็มีเยอะอยู่ ก็ดูท่าทางละ คลิปต่อไปอ่ะคงไม่รอดไอตัวนี้หรอก ดูดิพวกนี้เหรอมันดูดิ มันกระโปกเออมันดูไม่ค่อยเท่เท่าไหร่อ่ะเท่สุดก็ พวกนี้แหละแต่มัน ยังไม่เข้าตาอ่ะมันยังเท่ไม่เข้าตาเออมันยังไม่เข้าตามากพอ มันต้องแบบเนี่ย เนี่ย ต้องแบบเนี้ย ดูโล่สิ มีโล่ด้วยโอ้โหเป็นไอ้กันดั้มเลยผมชอบมากเลยดูดิ โอ้โหไม่เหมือน มันที่จริงมันเป็นโถส้วมอะไรดิดูอันเนี้ยโถส้วมเออแล้วแค่มีแขนมีขาต่อมาแต่มัน เท่เออเท่ นี่นะฮะถ้าใครกดไลค์คลิปนี้เยอะๆพี่จะมาเล่นให้ดูเนี่ยด้วยเพราะว่าพี่เหลือพันสี่โอ้โหเปลืองมากแต่ทำเพื่อคลิปก็ดู Super Armor Upgrade Toilet โอ้โหชื่อโคตรเบียวชื่อโคตรเฟี้ยวอ่ะ ก็เดี๋ยวพี่มาทำให้นะผมโอเค bye bye กดไลค์คลิปนี้นะคอมเมนต์นะคิดว่าอยากให้ทำต่อหรือเปล่าโอเคครับ bye bye